สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาเคาะประเด็นเรื่องราวข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้มีประเด็นหลักๆอะไรมาเคาะกันบ้างนะครับเรามากันที่ เรื่องราวเรื่องแรกนะครับ ก็เป็นการเคาะประเด็นเกี่ยวกับการคาดการณ์การจัดทัพ ในช่วงซีซั่นหน้านะครับ ซึ่งผมต้องบอกว่าผมไปตามดูหลายๆสื่อนะครับสื่อส่วนใหญ่เนี่ยบางสื่อมันก็มีการมโนเกินจริงไปหน่อยนะครับ ก็อาจจะมีการใส่ทั้งแบบคูลิบารีจาดอนซานโช ดอนนี่ฟาเดอร์บีเข้ามาซาวิดเข้ามาพร้อมๆกันแจ็คกิลิสเข้ามาเป็นนักเตะเสริมกันเข้ามาในช่วงฤดูกาลหน้าซะเยอะนะครับ บางสื่อนะ แต่ทีนี้นะครับมาดู Daily Express ซึ่ง ถามว่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งไหมมันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นแหละสำหรับ Daily Express ผมก็ บอกทุกคลิปอยู่แล้วแต่ ครั้งเนี้ย Daily Express เนี่ยเขาจัดแผนมาน่าสนใจครับแล้วมันก็มีโอกาส เป็นแบบนั้นจริงๆในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรถ้าเกิด เรามีการคาดการณ์ในช่วง ซีซั่นหน้าเกี่ยวกับสิบเอ็ดตัวผู้เล่นนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับ ซึ่ง Daily Express ครับจัดมาอย่างไรกันบ้าง เขาบอกว่าผู้รักษาประตูเนี่ยยังคงเป็นดาบิด เดกา นะยังคงเป็นดาบิด เดกานะครับส่วนดีนาสันก็อาจจะเป็นการ ปล่อยยืมตัวไปอีกสักหนึ่งฤดูกาลไหมนะครับหรือว่าอาจจะดึงกลับมาใช้งานเองก็รอดูกันแต่ว่า เขายังเชื่อว่าเดวิด เดกายังคงเป็นตัวจริงในช่วงซีซั่นหน้า นะฮะในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะ สองครับแนวรับครับเขามองว่า อารอน วันบิซาก้าแบ็คขวาตัวจริงนะครับ แล้วก็จะมีแม็กไวร์ เซนเตอร์คู่กับลินเดเลิฟครับลุคชอเช่นเดียวกันด้วยเป็นแบ็คซ้ายนะครับ นี่คือสิ่งที่ลงตัวอยู่แล้วนะครับคือแนวรับเดลิเพจมองว่าน่าจะไม่มีการเสริมนะครับเพราะว่าดูโอเคแล้วอาจจะต้องปรับปรุงเล็กๆน้อยๆกันไปหรือว่า ตัวเลือกมันมีเยอะแล้วนะฮะ แบ็กซ้ายอย่างเช่นลุคชอเนี่ยอาจจะมี backup อยู่แล้วอย่างเช่นเบรนดอนวิลเลียมอยู่แล้วนะครับด้านขวาก็จะมีเดียโก้ดาโลฟอสเมนซ่าก็ยังอยู่ด้วย ในช่วงซีซั่นหน้านะครับ ซึ่งแนวรับยังเหมือนเดิมครับ ในช่วงซีซั่นหน้าตามการคาดการณ์ มิดฟิลด์นะครับ มิดฟิลด์น่าจะมีการเปลี่ยนแปลง หนึ่งคนนะครับเขามองว่ามิดฟิลด์สามคนเนี่ยมิดฟิลด์ตัวตรงกลางนะนะฮะถ้าในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งเนี่ยกองกลางตัวตรงกลางครับบรูโน่มิดฟิลด์ตัวรุกครับ แต่คนยืนคู่กับบ็อกบาร์เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปครับอาจจะไม่ใช่มาติดก็ได้ อาจจะเป็นแจ็คเกลิสแทนหรือเปล่านะครับก็น่าสนใจเหมือนกัน ซึ่งถามว่าแจ็คเกลิสเนี่ยยืนต่ำได้ไหมยืนได้นะครับ แจ็คเกลิสเนี่ยเล่นกลางตัวตรงกลางก็ได้มิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้ ริมเส้นฝั่งซ้ายตำแหน่งแรดฟอร์ดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้มีปัญหาครับแจ็คเกลิสเล่นได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาคาดการณ์กันมาว่าสามมิดฟิลด์น่าจะเป็นแบบนี้นะฮะเปลี่ยนแปลงตรงแจ็คเกลิสเข้ามาแทนมาติดนะครับถ้าอิงจากแผนณปัจจุบันนี้นะฮะ แล้วก็ ทีนี้เรามาดูกันนะครับกองหน้าไม่ต้องพูดถึงครับก็คือ คาดการณ์กันออกมาเลยครับว่าน่าจะเป็นจาดอนซานโชอยู่แล้วนะครับนะ ก็ออกมาประมาณนี้ครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ได้ดูแบบนั้นก็ได้หรือว่า สี่ สาม สาม โดยดันแจ็คเกลิสเนี่ยขึ้นไป ยืนคู่กับบรูโน่แต่ผมมองว่า บ็อกบาร์ไม่น่าไหวถ้าเกิดมาในแผนแบบนี้เพราะว่าบ็อกบาร์เป็นกลางตัวต่ำคนเดียวแล้วบ็อกบาร์ไม่ได้มีความโดดเด่นเกี่ยวกับ การเล่นเกมรับเพราะฉะนั้นผมว่าไม่น่าไหวแน่นะเพราะฉะนั้นอาจจะยืนคู่กับแจ็คกริสมากกว่านะครับแล้วก็ดันบรูโน่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเหมือนเดิม แล้วก็ด้านขวาจะเป็นจาดอนซานโชแล้วอาจจะมีการสลับเปลี่ยนกับเมสันกรีนวูดก็ได้ ส่วนตำแหน่งอื่นๆก็ว่ากันตามนั้นครับแรดฟอร์ดยังคงตัวจริงนะครับมาร์เซียลกองหน้านะครับนี่คือการคาดการณ์นะครับจากเดลิเพจครับเขาวิเคราะห์กันออกมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นะแต่ว่าที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงก็คือ ในเรื่องของกองหน้าเขายังมองว่ามาร์เซียลเนี่ยน่าจะเอาอยู่นะครับแล้วก็ รอดูกันว่าจะมีการเพิ่มเติมไหมแต่คือ ข่าวที่มันยืนยันได้อะผมพยายามหมายถึงว่าข่าวที่มันยืนยันได้ล่าสุดเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีเพียงแค่สองคนที่แมนยูให้ความสนใจจริงๆนะครับ ส่วนข่าวนอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังไม่ทราบครับ ตอนนี้ฟันเดอร์บีกถามว่าเชื่อถือได้ไหมเชื่อถือได้เพราะว่าทางอาแจกยืนยันว่าแมนยูให้ความสนใจเองนะครับอันนั้นเชื่อถือได้แต่ว่าข่าวมันมันเงียบไปแล้วไงแต่สองคนที่ ยืนยันได้ว่าแมนยูให้ความสนใจแล้วก็สื่อเล่นมาทุกวันก็คือซานโชจาก กับทางแจ็คกิลิสนั่นเองนะครับ ก็นี่คือสิ่งที่ผมพยายามบอกว่าเออการคาดการณ์ของเว็บนี้ครั้งนี้มันน่าฟังมากกว่าครั้งก่อนหรือว่า มันน่าฟังกว่าเว็บอื่นๆที่มีการคาดการณ์ซัมเมอร์เกินไปแบบว่าแมนยูจะไปทุ่มสัก สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านเพื่อซื้อทั้งคูริบาลี่ซื้อฟันเดอร์บีกซื้อซานโชซื้อกิลลิสซื้อแบบโอ้โหทุ่มแหลกอย่างนั้นนะฮะนั้นก็น่าจะเวอร์เกินไปแล้วนะครับเพราะว่าคือซัมเมอร์เดียวนะแมนยูทุ่มขนาดนั้นเนี่ยช่วงโควิด สิบเก้า ด้วยครับมันยากแน่นอนนะครับ ก็เลยเอามาแบบน่าเชื่อถือหน่อยนะครับแล้วก็ผมมองว่ามันก็น่าฟังด้วยสำหรับประเด็นเรื่องนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราไป พูดถึงเรื่องต่อไปกันดีกว่านะครับเรื่องต่อไปมีอะไรมาพูดถึงกันบ้าง ก็เป็นในเรื่องของเกี่ยวกับ สามแนวรุกนะครับสามกองหน้าของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขยายภาพสักครู่หนึ่ง ซึ่งมันมีการจัดสถิติออกมานะครับจาก Sky Sports นะครับก็เป็นการเอา สามแนวรุกของแมนยูเนี่ยไปเปรียบเทียบกับของทางลิเวอร์พูลนั่นเอง ก็มีใครบ้างแรดฟอร์ด มาร์ซิยาล เมสันกรีนวูดสามแนวรุกที่ผลงานดีที่สุดนะตอนนี้ของทางแมนยู เอาไปเปรียบเทียบกับ ทางซาดิโอมาเน่นะครับซาร่าเฟอร์มิโนของทางลิเวอร์พูลนะครับสามประสานเทียบกับสามประสานของทางลิเวอร์พูลนะฮะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับในเรื่องของสถิติโดยรวมเนี่ย ใครทำกันได้ดีกว่านะครับตามที่สกายปอร์ตเคาะกันออกมา เขาก็บอกนะครับว่า ในเรื่องของแมนยูก่อนแล้วกันเมสันกรีนวูดเนี่ยลงสนามไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด เกมนะครับกับอีก สิบห้า ประตู มาร์คซิยาว สามสิบเก้า เกมกับ ยี่สิบ ประตูนะครับ แรดฟอร์ดนะครับ สามสิบหก เกมกับ ยี่สิบ ประตูนะครับ จำนวนลงเล่นโดยรวมเนี่ย หนึ่งร้อยสิบหก เกมนะฮะแล้วก็กดไปทั้งหมด ห้าสิบห้า ประตูรวมกันนะครับนะ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับของทางลิเวอร์พูลนะ ก็คือเฟอร์มิโน่ สี่สิบหก เกมนะครับกับ สิบเอ็ด ประตูซาร่า สี่สิบสอง เกมกับ ยี่สิบเอ็ด ประตูแล้วก็มาเน่ สี่สิบเอ็ด เกมกับ สิบเก้า ประตู จำนวนรวมกันแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เกมกับ ห้าสิบเอ็ด ประตูถือว่าทำได้น้อยกว่าของสามประสานของทางแมนยูนะครับแต่ว่า ผมไปดูค่าเฉลี่ยอื่นโดยรวมก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยเขามีการทำประตูจากหลายๆตำแหน่งไงมันไม่ได้แบบว่ามีการทำประตูจากแนวรุกอย่างเดียวสามกองหน้าอย่างเดียวนะครับมันกระจายไปที่แนวรับกองกลาง นะครับคือทำประตูได้หลากหลายตำแหน่งทุกตำแหน่งทำประตูได้แต่ว่าของแมนยูเนี่ยส่วนใหญ่คนที่ทำประตูได้ก็คืออ่าอย่างเช่นกองกลางบ้างแนวรุกบ้างนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็เป็นแนวรุกสามประสานที่ทำประตูได้เยอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะบวกบวกเรื่องนี้ไปด้วยนะครับทำไมถึงทำให้สามประสานลิเวอร์พูลเนี่ยกดประตูได้น้อยกว่าแมนยูนะครับทั้งที่โอกาสลงสนามเยอะกว่า นะครับมันก็ อ้างอิงจากหลายๆสถิติปนๆกันนะหลายๆเหตุผลปนๆกันแต่ว่าสถิติณตอนนี้ถ้าไม่คิดถึงเรื่องอื่นก็คือ สามประสานแมนยูกดประตูเยอะกว่าทางลิเวอร์พูลนะครับ มากกว่าสี่ประตูเท่านั้นนะครับนะโอเคนะครับก็เอามาฝากกันในเรื่องของสถิตินะฮะ ทีนี้ เราไปเข้าสู่ประเด็นของฮวนมาต้ากันหน่อยนะครับตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นข่าวกอสซิป ทั่วไปนะครับแต่ว่ามันเล่นมาหลายวันแล้ว แล้วก็สปอร์ตวินเนสเนี่ยแล้วก็อีกหลายๆสื่อในอังกฤษก็เล่นกันเข้ามานะครับเขาบอกว่า ประธานสโมสรของเฟเนบาเช่เนี่ยได้มีการเข้าพูดคุยกับตัวแทนของมาต้าด้วยตัวของประธานเองเลยฮะ แล้วก็ความต้องการเนี่ยก็คือการสัญญากับฮวนมาต้า ซึ่งเขาบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งนักเตะก็อยากที่จะย้ายไปร่วมทีมเฟเนบาเช่ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็เหลืออีกสัก ไม่กี่อย่างที่จะต้องตกลงกันแล้วก็การเจรจาเนี่ยน่าจะได้บทสรุปในเรื่องของการย้ายเนี่ย ก็อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับแล้วก็เรื่องของการเจรจาเพิ่มเติมก็น่าจะมีเหมือนกันคือเหมือนกับว่าเจรจาเบื้องต้นไปแล้วนะครับแต่ว่ามันก็เหลือรายละเอียดยิบย่อยที่จะต้องเจรจากันด้วย ทางเฟเนเองก็มั่นใจว่าจะสามารถคว้าตัวฮวนมาต้าได้ด้วยนะครับนะซึ่งผมมองว่าก็ยังเป็นข่าวกอสซิปอยู่ถึงแม้ว่าทางฝั่งตุรกีเล่นข่าวหนักมากว่าฮวนมาต้าจะมานะครับแต่มันก็ไม่แน่เพราะว่าฮวนมาต้าก็ ตามที่เราได้เห็นข่าวมาก็คือมีแววว่าสโมสรแมนยูก็พร้อมปล่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรื่องของอายุอานามก็เริ่มมากแล้วนะครับแต่ว่ายังมีประสบการณ์ช่วยทีมได้นะแต่คือมันก็ยังมีข่าวลือออกมาก่อนหน้านั้นเหมือนกัน ว่าอาจจะมีแววปล่อยฮวนมาต้าหรือว่า อาจจะยังไม่ปล่อยแต่คือก็ไม่ได้รั้งอ่ะถ้าเกิดมาต้าต้องการย้ายนะครับนะ ก็ติดตามมาดูครับในเรื่องของการย้ายฮวนมาต้าจะเกิดขึ้นไหมนะครับ ทีนี้ ในกระแสของอองตวนกรีซมันน์กันหน่อยนะครับกลับมามีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมก็เห็นข่าวนี้แล้วก็ตอนแรกเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับคิดว่าเป็นข่าว gossip ทั่วไปเล่นข่าวมาสักวันหนึ่งก็น่าจะหายไป แต่ทีนี้มันมีข่าวเล่นมาหลายวันแล้วนะฮะประมาณ สามถึงสี่ วันละติดต่อกันเป็นข่าว gossip นั่นแหละแต่ว่าก็ อดเอามาเคาะกันไม่ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีรายงานกันออกมานะครับว่าบาร์เซโลนาเนี่ยพร้อมเปิดโอกาสให้กรีซมันน์เนี่ยย้ายทีม นักเตะเองก็เหมือนกับไม่ค่อย happy กับการอยู่กับบาร์ซ่าณปัจจุบันแล้วด้วยนะครับ มันก็เลยมีแววว่าน่าจะย้ายออกไปนะครับเพราะว่าตั้งแต่ย้ายมาก็คือผลงานไม่ค่อยโอเคด้วยนะครับผิดฟอร์มไปเยอะเหมือนกันเมื่อเปรียบเทียบกับตอนอยู่กับแอตมาดริดนะครับ แล้วก็แฟนบอลก็บางส่วนก็ไม่ค่อยโอเคด้วยกับฟอร์มการเล่นนะครับก็เลยทำให้ มีแววว่าจะย้ายทีมนะครับซึ่งทีมที่มีข่าว ในตอนล่าสุดเนี่ย สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ แมนยูนะครับแล้วก็อาร์เซนอล ซึ่ง ตามรายงานเพิ่มเติมจาก เอ็ม อี เอ็น เนี่ยนะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยบอกว่า ตอนนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยแมนยูให้ความสนใจนะครับแต่ว่าตอนนี้แมนยูเป็นที่เข้าใจว่าคือกรีซมันน์เนี่ยไม่ได้เป็นเป้าหมายณปัจจุบันอีกแล้วของทางสโมสรนะครับผมก็มองแบบนั้นเช่นเดียวกัน คือเมื่อก่อนเราทราบกันดีครับว่าแมนยูเคยให้ความสนใจกรีซมันน์หนักมากตอนที่กรีซมันน์เตรียมที่จะย้ายออกจากแอตมาดริดแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับเจรจาไม่ลงตัวด้วยนักเตะก็เหมือนกับยังตัดสินใจไม่ได้ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยุคใหม่แล้วฮะยุคโซชานะครับแล้วก็ ผมก็มองว่า เหมือนกับมันเปลี่ยนไปแล้วอะแมนยูไม่น่าจะกลับมาให้ความสนใจกรีซมันน์อีกแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นยังยังคงเป็นระดับ world class อยู่ก็ตามแต่เรื่องของอายุอานามค่าเหนื่อยค่าตัวต่างๆคือ ถ้าเกิดมา พูดในเรื่องของสเปคที่โซชาต้องการนักเตะเข้ามาใหม่เนี่ยก็คือมันมันไม่ได้จะตรงแล้วแหละอายุก็เริ่มมากนะครับนะแล้วก็ ค่าเหนื่อยระดับสูงซึ่งแมนยูไม่ได้ต้องการนักเตะที่แบบมีราคาค่าเหนื่อยระดับสูงอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่า แมนยูพยายามที่จะลดเพดานค่าเหนื่อยให้มันลดลงมานะครับ อ่ะก็ฟังได้นะครับในเรื่องของ เอ็ม อี เอ็น เล่นกันออกมานะฮะ เกี่ยวกับกรีซมันน์ผมก็มองว่าอย่างนั้นด้วยนะครับว่าแมนยูไม่น่าจะกลับไปให้ความสนใจกรีซมันน์อีกแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าว gossip ในช่วงนี้อย่างหนักก็ตาม เรื่องราวของจาดอนซานโชกันหน่อยนะครับ มีการเล่นข่าวมาจากสื่อของเยอรมันชื่อดังนะครับ แล้วก็เป็นสื่อของสายข่าวของทางดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับ ชื่อว่า รูนักลิเทนนะครับนะรูนักลิเทนอ่านค่อนข้างยากมากนะครับ เอาเป็นว่า นักลิเทนแล้วกันอ่ะโอเค เป็นสื่อ สื่อดังของเยอรมัน แล้วก็เป็นสื่อสายของดอร์ทมุนด์แล้วกันเข้าใจแบบนี้พอ เพราะว่า ศัพท์มันอ่านยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นสื่อของเยอรมัน นะเขาก็บอกว่า ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ย ได้มีการกำหนดเวลาในเรื่องของการซื้อเจดอนซานโชให้กับแมนยูแล้วนะครับ คือกำหนดไว้ว่า ในวันที่ สิบ สิงหาคมครับ คืออย่าเกินนี้ ถ้าเกินนี้ ดอร์ทมุนด์จะไม่รับข้อตกลงใดๆเลยสำหรับแมนยูนะครับ แล้วก็จะไม่ขายเจดอนซานโชด้วยนะครับ ราคา ก็ยังเหมือนเดิมครับ ดอร์ทมุนด์พร้อมที่จะรับฟังในราคา เก้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าล้านปอนด์ได้ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์แล้วกัน เก้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อย ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์แล้วกัน แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็มีการเพิ่มกำหนดเวลาเข้ามาด้วย เหมือนกับเป็นการบีบแมนยูอะว่าถ้าคุณอยากได้คุณต้องรีบซื้อนะ ถ้าเกินวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับ ผมจะไม่ปล่อยคุณแล้วอะนะฮะ ก็ต้องรอดูกันครับว่าแมนยูจะยื่นไหมนะฮะ เพราะว่า ตามรายงานที่ออกมาก็คือแมนยูก็ไม่อยากยื่น ซะเยอะด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า การเงินก็ไม่ค่อยโอเค สโมสรก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับ เอามาฝากกัน เรื่องราวของเตียโก้ อัลคันทาร่าครับ ข่าวล่าสุดจากคริสเตียนฟาร์ครับ แห่งสปอร์ตบิลนะครับ ก็ออกมาเล่นประเด็นเกี่ยวกับเตียโก้ อัลคันทาร่าที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูอีกครั้งหนึ่ง เขาก็บอกว่าแมนยูเนี่ยพร้อมเปิดศึกนอกสนามของทางลิเวอร์พูลครับในการคว้าตัวเตียโก้ อัลคันทาร่ามิดฟิลด์ของทางบาเยิร์นซึ่งล่าสุดเนี่ยทางฝั่งบาเยิร์นก็ออกมา เหมือนกับไปเปิดแล้วแหละว่านักเตะต้องการออกไปหาความท้าทายใหม่ๆนะครับก็คืออาจจะย้ายทีมก็ได้แต่บาเยิร์นก็ไม่อยากปล่อยแหละแต่ก็คือนักเตะต้องการย้ายก็พร้อมปล่อยนะครับ แล้วทีนี้ แมนยูเคยมีข่าวกับเตียโก้มาก่อนนะครับแต่ว่ามันนานมาแล้วในยุคของเดวิดมอยเนาะตอนนั้นก็นักเตะก็เลือกย้าย ไปบาเยิร์นเองนะครับโดยที่ จริงๆข่าวบอกว่าตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้แล้วแหละ นะครับแต่ว่ามันมีปัญหากันบางอย่างนะครับก็เลยทำให้ดีลล่มไปแต่ว่าณปัจจุบันผมมองว่าถึงแม้ว่าจะมีข่าวกลับมาเชื่อมโยงอีกครั้งแต่ว่าเตียโก้ไม่น่าจะเป็นเป้าหมายของทางโซชาแล้วก็ทางแมนยูนะเพราะว่าถ้าเราดูจากลิสต์รายชื่อมิดฟิลด์ตัวตรงกลางที่แมนยูมีข่าวเป็นประจำในช่วงหลังเนี่ยอย่างดีแคนไรซ์ จูดเบลลิงแฮมนะครับดอนนี่ฟันเดอร์บีกอย่างเงี้ย นักเตะเหล่านี้ อายุยังไม่เยอะครับนะเพราะฉะนั้นผมมองว่ามิดฟิลด์ตรงกลางที่แมนยูต้องการเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ที่อายุน่าจะ ไม่ได้ใกล้เคียงสามสิบปีนะครับเว้นเสียว่ามันหาไม่ได้นะครับมันหาไม่ได้แล้วก็มันไม่มีตัวเลือกแล้วอาจจะเป็นเตียโก้ก็ได้ถ้าเกิดตอนนั้นยังไม่ได้เลือกย้ายไปทีมไหนนะ นะครับโอเคก็ประมาณนี้เอามาฝากกันนะครับผมก็มองว่ายังคงเป็นข่าว gossip แล้วก็ถ้าย้ายจริงๆผมคิดว่าข่าวมันหนักไปฝั่งลิเวอร์พูลอ่ะน่าจะเป็นลิเวอร์พูลมากกว่าณตอนนี้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันครับเรื่องราวของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับมีรายงานจากกันโชเมกาโตเป็นข่าว gossip เช่นเดียวกัน เชื่อมโยงมาที่แมนยูอีกแล้วนะฮะก็จริงๆโอซิมเฮนเนี่ยน่าจะ จ่อย้ายไปนาโปลีแล้วแหละนะครับแต่ว่าเขาบอกว่า คือจะมีการตกลงกันนะในวันอังคารนี้นะครับ เนื่องจากว่าที่มันที่มันแบบว่าต้องรอในวันอังคารเนี่ยมันมีเหตุผลเพราะว่าเหมือนกับโอซิมเฮนเนี่ยกำลังรอคำตอบจากแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลอยู่เพราะว่าสองทีมเนี่ยเคยให้ความสนใจโอซิมเฮนมาก่อนในช่วงมกราคมที่ผ่านมาตอนนั้นแมนยูหากองหน้านะครับหากองหน้าคนใหม่นะครับจำได้ไหมครับ นะหากองหน้าบ่อยมากนะครับในข่าวช่วงเดือนมกราคมเนี่ยข่าวมาบ่อยมากเพราะว่าเราไปพลาดบราวน์ฮาแลนด์นะครับเราก็ต้องหาหรือว่าเปลี่ยนเป้าหมายไปแล้วก็ไปเจอโอซิมเฮนมา ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมจะไม่ผิดถ้าถ้าผมจะไม่ผิดนะก็เป็นสกายบอร์ดรายงานมาด้วยนะครับในตอนนั้นแต่ว่าเป็นข่าวอยู่ประมาณสักไม่กี่วันครับข่าวมันก็หายไปแล้ว เป็นเพียงแค่ตัวเลือกที่แมนยูให้ความสนใจเฉย แล้วทีนี้ก็เอามาเชื่อมโยงกันอีกรอบหนึ่งณวันนี้นะครับว่าเหมือนกับโอซิมเฮนกำลังรอคำตอบว่าแมนยูจะเอาไหมเนี่ยถ้าเอาถ้าเอาด้วยก็อาจจะมีการเปลี่ยนย้ายทีมก็ได้แต่ผมคิดว่าไม่น่าพลาดแล้วแหละนะครับเพราะว่าข่าวมันประโคมหนักขนาดนั้นนะครับก็โอเคมาฝากกัน ในเรื่องของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลด้วยนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เอามาฝากกันเกี่ยวกับการเคาะประเด็นนะครับก็มีเรื่องราวค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับก็ ฟังกันแล้วก็สามารถ คอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ